สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศศิวิมล โรจนบุญญานนท์ รหัสนักศึกษา หกสี่สี่สี่หนึ่งแปดสองศูนย์แปด อยู่หมู่เรียน หกสิบสี่ทับเจ็ดสิบหก นะคะ นะคะ ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับอุปกรณ์ ไอ ที นะคะ เป็นหูฟังไร้สายที่ทุกคนต้องรู้จักกันแน่นอนนะคะ เป็นรุ่นน้อง AirPods Gen ทู นะคะ ทุกคนก็คือแบบน้องสะดวกมากๆในช่วงนี้ ทั้งช่วงเรียนออนไลน์หรือว่าเดินทางไปไหนนะคะ อุปกรณ์อันเก่าก็จะเป็นแบบมีสายมากวนใจ ทำให้แบบยุ่งยากยุ่งเหยิงไปหมดเลยทุกคน แต่ตอนนี้ ทาง Apple นะคะผลิตน้อง AirPods Gen ทู มานะคะ ไม่มีสายให้กวนใจ แล้วก็เป็นหูฟังไร้สายที่แบบดีมากๆนะคะ เราเราก็จะไปฟังคุณสมบัติแล้วก็ต่างๆกันนะคะ ของน้อง AirPods Gen ทู คุณสมบัติไฮไลท์ของน้อง AirPods Gen ทู นะคะ หนึ่ง ก็จะออกแบบโดย Apple และดีไซน์โดย Apple โดยตรง เปิดอัตโนมัติและเชื่อมต่ออัตโนมัติ ตั้งค่ากับอุปกรณ์ Apple ทั้งหมดได้อย่างรวดเร็ว เช่น iPhone iPad Apple Watch เข้าใช้งาน Siri ได้อย่างรวดเร็ว หรือว่าแตะที่ หูตัวหูฟังนะคะ และเพื่อเล่นหรือว่าข้ามไปนะคะ ชาร์จได้อย่างรวดเร็วในเคสชาร์จนะคะ ให้เสียงเต็มอิ่มคุณภาพสูงเบสแน่นนะคะ ทั้งเสียงได้ยินและเสียงพูดตัดเสียงรบกวนทุกอย่างภายนอก แล้วก็สลับเปลี่ยนระหว่างอุปกรณ์ได้อย่างลื่นไหลแน่นอน ของน้อง AirPods Gen ทู นะคะ สามารถใช้นานได้มากแค่ไหนนะคะ การฟังเนี่ยใช้นานได้ถึง ห้า ชั่วโมง สนทนาได้สูงสุด สาม ชั่วโมงนะคะ ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว แล้วก็มีเคสชาร์จที่สามารถใช้ได้หลายครั้ง เพื่อฟังได้นานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สำหรับการเชื่อมต่อน้อง AirPods Gen ทู นะคะ ง่ายๆเลยก็เชื่อมต่อจากบลูทูธนะคะ ง่ายมากๆต่อการใช้งานเพียงหนึ่งครั้ง หรือว่านานๆครั้งไปมันสะดวกแล้วลื่นไหลมากกว่า ฟังรุ่นเก่าที่ Apple ผลิตมาหรือว่าออกแบบมา มาในกล่องนะคะ ก็จะทำให้แบบว่า มีสายมากวนใจยุ่งเหยิงพันนู่นพันนี่เวลาเก็บก็ทำให้พันขยุกขยิกมาก ทาง Apple นะคะเลยได้มีการออกแบบและดีไซน์ใหม่ให้ชีวิตเราประจำวันเราเนี่ยไม่ยุ่งเหยิงไปมากกว่านี้นะคะ โดยการให้น้องมีแบบไร้สายไม่ต้องมีสายมากวนใจให้เรายุ่งยากแล้ว อยากตรวจสอบว่าน้อง AirPods Gen ทู เออแท้ไหมประกันศูนย์หรือเปล่านะคะ ทุกคนเข้าไปดูที่การตั้งค่านะคะ ทุกคนเข้าไปดูที่การตั้งค่า แล้วก็เข้าจากบลูทูธนะคะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูเนาะ เข้าบลูทูธตรงนี้นะคะ แล้วก็มาตรงนี้เลย แล้วก็นี่นะคะเลื่อนมาจะเป็นเลขประจำเครื่องนะคะ เราสามารถคัดลอกนะคะ แล้วก็ เข้าไป ตรงนี้นะคะ เพื่อเช็คประกันเรานะคะ นี่ ขอจบการนำเสนอน้อง AirPods Gen ทู เพียงเท่านี้นะคะ